โรงเรียนธารน้ำใจขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ประวัติโรงเรียนธารน้ำใจ โรงเรียนธารน้ำใจตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2523 โดยแยกออกจากโรงเรียนชุมชนบ้านพิมาน ใช้ศาลาการเปรียญวัดเทพไพรวันเป็นที่ทำการเรียนการสอนชั่วคราว ต่อมาได้รับความอนุเคราะห์จากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอนาแกสมัยนั้น จัดตั้งเป็นกองทุนสร้างโรงเรียน โดยการประสานงานของนายพีรพงษ์รัตนคุณากร อดีตอาจารย์ใหญ่โรงเรียนธารน้ำใจ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2523 สร้างเสร็จในเดือนพฤศจิกายน 2523 โดยได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาเป็นองค์ประธานเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2523 ในปีการศึกษา 2545 โรงเรียนธารน้ำใจได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษารับรางวัลพระราชทานขนาดกลาง เข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศ ความภาคภูมิใจของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนของโรงเรียนธารน้ำใจอย่างสูงสุด
มีบ้างไหม ที่เคยคิด
ในปีการศึกษา 2553 วันที่
ให้ชีวิตเป็นดัง
29 ธันวาคม
ไปไกลกว่า
2553 โรงเรียนธารน้ำใจได้ผ่านการประเมินโรงเรียนในฝันรุ่นที่ 2 โรงเรียนดีใกล้บ้าน
การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไข
ปัจจุบันโรงเรียนธารน้ำใจเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูจำนวน 21 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูธุรการ 1 คน ช่างปูน 3 1 คน นักเรียน 348 คน โดยมีนายไพโรจน์วงชาชม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายประสิทธิ์ชัยอ้นปัญญา เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสมิงวงหลวงอุด เป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนธารน้ำใจ ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน คำขวัญประจำโรงเรียน วินัย หน้าที่ สามัคคี พัฒนา สีประจำโรงเรียน คือสีม่วง สีเหลือง สีม่วงหมายถึงสีประจำพระองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สีเหลือง หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ต้นไม้ประจำโรงเรียน คือต้นอินทนิล ปรัชญาโรงเรียน ธารน้ำใจให้โอกาส วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนธารน้ำใจ เป็นโรงเรียนที่จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนา การจัดการศึกษามุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และพร้อมก้าวสู่สังคมโลกอย่างมีความสุข โดยเน้นให้ชุมชนมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของโรงเรียนธารน้ำใจ ภูมิทัศน์สะอาดสดใส ทุกคนร่วมใจพัฒนา เป็นแหล่งศึกษาน่าเรียนรู้ พันธกิจโรงเรียนธารน้ำใจ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และดำรงชีวิตแบบวิถีไทย อยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข 3. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและชุมชน 4. ส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตนเองเป็นครูมืออาชีพ 5. พัฒนาสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้ 6. พัฒนาแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 7. บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานประสานร่วมมือกับชุมชนในการจัดการศึกษา โครงสร้างการบริหาร โรงเรียนธารน้ำใจได้นำระบบ PDCA และการบริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา เน้นการมีส่วนร่วม โดยให้ทุกคนได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปฏิบัติ โดยมีบุคลากรในโรงเรียนกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานในโรงเรียนเป็น 4 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มบริหารงานงบประมาณ 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป โครงการดีเด่นของโรงเรียน โครงการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต ห้องสมุดโรงเรียนธารน้ำใจได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดห้องสมุดดีเด่นระดับจังหวัดและได้รับคัดเลือกเป็นห้องสมุดมีชีวิต ห้องสมุดโรงเรียนธารน้ำใจเป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าและอยู่ใกล้ตัวที่นักเรียนจะใช้สืบเสาะแสวงหาความรู้และเกิดปัญญาได้โดยง่าย การปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียนรักการอ่านรักการเขียนและรักการค้นคว้าการใช้เวลาว่างที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างความรู้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงและความเจริญก้าวหน้าทางวิชาการส่งเสริมสื่อเทคโนโลยีซึ่งเป็นเป้าหมายในการดำเนินงานเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพต่อไป โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ โดยส่งเสริมและเน้นให้ผู้เรียนมีวินัยมีความรับผิดชอบมีความซื่อสัตย์กตัญญูกตเวทีมีความเมตตากรุณาประหยัดและมีมารยาทภูมิใจในความเป็นไทยเห็นคุณค่าในภูมิปัญญาไทยนิยมไทยและดำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย โครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาด้านอาชีพ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการปลูกยางพาราเพื่อฝึกให้นักเรียนมีทักษะและมีความรู้ในการปลูกยางพาราการดูแลรักษาตลอดจนการกรีดยางเพื่อส่งเสริมทักษะด้านอาชีพให้กับนักเรียน โครงการส่งเสริมการแข่งขันทักษะวิชาการ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถทางวิชาการอย่างเต็มศักยภาพทั้งในระดับเครือข่ายระดับเขตพื้นที่และระดับภาคโดยมีผลงานที่เป็นที่ภาคภูมิใจและสร้างชื่อเสียงดังนี้ เหรียญทองระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่กิจกรรมการเล่านิทานประกอบการแสดงประกอบสื่อ การแข่งขันอัจฉริยภาพคณิตศาสตร์โครงงานคณิตศาสตร์การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์การแข่งขันเดี่ยวดนตรีไทยซอด้วง การแข่งขันเดี่ยวดนตรีไทยซออู้การแข่งขันเดี่ยวดนตรีไทยขลุ่ยเพียงอการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชายหญิงการประกวดขับขานประสานเสียงการสร้างการ์ตูนแอนิเมชัน การสร้างเว็บเพจประเภท web editor การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษาได้แก่เรียงความและคัดลายมือท่องอาขยานทำนองเสนาะแต่งบทร้อยกลองกาบยานี11หนังสือเล่มเล็กการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม GSP เล่านิทานคุณธรรมมารยาทไทย สวดมนต์แปล โครงงานสุขศึกษาและพละศึกษา การแข่งขันรวมศิลปะสร้างสรรค์ การแข่งขันวาดภาพระบายสี การแข่งขันประติมากรรมลอยตัว การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายหญิง การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชายหญิง การประกวดขับขานประสานเสียงทีมไม่เกิน 40 คน
ยามเล่นเราเล่นเป็นเวลา
โรงเรียนธารน้ำใจได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดหลักสูตรสถานศึกษาให้ผู้เรียน เรียนตามความถนัดอย่างเต็มศักยภาพ ผู้บริหารและคณะครู มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทำงานเป็นทีม และมีการบริหารจัดการ ทุกคนมีส่วนร่วม โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง และชุมชนที่เข้มแข็ง ร่วมพัฒนาโรงเรียนธารน้ำใจสืบไป
ขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนธารน้ำใจของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
น้ำใจสถาบันการศึกษา แหล่งวิชาค้นคว้าหาความรู้ สถาบันการศึกษาประถมชู ชื่องามรู้เป็นสง่าบารมี มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน ไม่ขาดแคลนการศึกษาพาสุขสันต์ ธารน้ำใจแห่งนี้ก้องอนันต์ รวมพลังการต่อสู้เพื่อเด็กไทย